อุ๊ยขอบคุณนะคะใจส้ม ขอบคุณครับเนี่ยได้อันนี้มา สวยไหม สวยไหมคะกระโปรงสวยขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ200คน ติ๊งติ๊งติ๊ง ใส่ก่อน เดี๋ยวจะไปอีก วันมนแคนมาสวัสดีครับคนน่ารักสวัสดีค่ะกดใจให้หน่อยนะครับ สวยไหมใส่แล้ว กดอยู่ขอบคุณนะคะ อุ๊ย200คน สวัสดีจ้า เก็บหวีไปไว้แล้วน่ารักขึ้น น่ารักขึ้นเหรอ สวัสดีจ้าไม่คุยกันได้นะ จริงๆ หากินข้าวอยู่งานตีได้ผัดมาม่ามา เดี๋ยวเอาให้ดู ไม่ขนม เนี่ยได้นี้มากิน ยังไม่กินเลยกินหม่าล่าไป6ไม้ กินด้วยมาครับ แต่แซ่บมาเด้อ แต่โคตรหนาว โคตรหนาว แซ่บปะ ผู้สาวบอกไปเที่ยวงานกันเลยครับหากนมาจ้า เพิ่งมา ลูกสาวใครน่ารักจังเฮ้ยขอบคุณนะคะ ติดตามไอจีให้หน่อยนะครับ หนาวไหมหนาวมาก หนาวมากวันนี้ พรุ่งนี้ทุกคนพรุ่งนี้หนาวกว่าวันนี้เขาบอก หนาวยังใส่กระโปรงไปเที่ยวอยู่ใส่ขายาวไปอยู่เปลี่ยนแล้ว ผมหล่อไหมครับหล่อหล่อ ชมแล้วต้องส่งหมวกมาให้นะ อ่านไม่ทันเลย เอาอย่างนี้มีคนกอดเนี่ยครับ ไม่มีคนกอดเลยขอไอจีผู้สาวนะนี่ไงไอจี นี่ไงที่หนูพิมพ์ไว้หน้า อะไรเนี่ย นี่ไงธิดารัตน์เห็นไหม ไม่ได้มาตั้งหลายวัน ใส่เสื้อผ้าหนาๆอะไรอยู่ อยู่สกลจ้า มันบอกขึ้น เอา เดี๋ยวทำใหม่ เดี๋ยวทำใหม่ก่อน เนี่ยเห็นไหม เห็นยังนี่ขอบคุณนะคะดอกกุหลาบ คนสวย ขอบคุณครับ อยู่สกลหนาวไหมครับ วันนี้หนาวมากทุกคน จะบอกว่าหนาวมาก น้องคนสวยขอบคุณค่ะ ที่รักฝันอุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ แต่พรุ่งนี้เขาว่าจะหนาว หนาว หนาวที่สุด เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะหนาวกว่าวันนี้อีก ขอบคุณนะคะดอกกุหลาบ ทำลุงใจสั่นอีกแล้ว ส่งหมวกให้หน่อยนะทุกคน วันที่15มนแคนมา วันที่15มนแคนมา โคราชหนาวมา3 คืนแล้วใช่เหมือนกันค่ะ หนาวเหมือนกัน น่ารักไหม อุ๊ยขอบคุณนะคะดอกกุหลาบ อุ๊ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบมากๆครับ เหมือนไหม งามกว่าสะพอนอีกอุ๊ยพี่ก็พูดเกิน เออเหมือนสะพอนเหรอ เอ้ยคนดูลดลงแล้ว ทุกคนเห็นไอจีไหม จะไปตามมนแคน มนแคนจะมากุดบาก วันที่15เสียงอีสานมา14ไม่รู้จะไปเสียงอีสานหรือมนแคน น่ารักครับ ขอบคุณนะคะ จังมือนี่ อุ๊ย เป็น10 วัน มีงานเป็น10 วัน